สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ลูกว่าคนสวยก็จะมาแนะนำเกมดีๆ คือเกมนี้เลยไปดูกันก่อนอื่นเข้า App Store แล้วก็กดค้นหาแอปและเกม แล้วก็พิมพ์คำว่าเกมแต่งตัวตามนี้เลย นี่นะคะก็จะเจอเกมนี้กดเข้าไป แล้วก็ติดตั้งของใครเป็นแบบนี้บ้างก็กดตกลงข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนะ รอให้มันเต็มก่อน เสร็จแล้วค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าไปกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไง พอเข้าไปแล้วเราก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่นะคะ เราก็กดอนุญาตเข้าไปเลย นี่นะคะ แล้วเราก็กดแบบอันนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็รอไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
一想到你我就空恨别梦久。呜呼呼，杀去只会埋烟柳。一鲜花的枝桠，凋零下的无暇，是收获谜底的代价。约会着上月行人的发，他撒下手中。